ได้แน่นอน No one can control me, no one can tell me what to do อะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน แต่พอเราคบกันนะทำไมฉันยอมทำอย่างนี้
เปิดกล่องค่ะเปิดกล่อง
เรา
ของขวัญงานวันเกิด
ทางด้านความคิดโดยเฉพาะบริบทของ
พี่อ้ายอ้วนแล้วซื้อให้
มันเปลี่ยนแปลงไปตอนไหน
บ่ค่อยอวด <laughs>
ที่ช่วงแรกมัน
นิ่งติง กล่องแรก
แบบรู้สึกว่าเรา
มาแล้วจ้า
ชอบสิ่งนี้มากเลยแต่ว่านิสัยอ่ะคือเป็นสิ่งที่ไม่ชอบเลย
กล่องที่สอง
ใช่เมื่อก่อน
มาแล้วจ้า
แล้วไม่ได้คิดว่าจะมาเติมเต็มคือเราสมัยก่อน เฮ้ยเราตามหา
กล่องที่สาม
จะมาเติมเต็มชีวิตเราแต่นี่
ตาดา
คือมันล้นแก้ว แล้วมัน
กล่องที่สี่
แล้วแบบ
มาดูซิมีอะไรบ้าง
ที่มันทำให้
อันนี้
แทนที่เราจะสานอีโก้ใส่กันอยู่วันหนึ่งเรากลับไปฟังบางอย่างโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ชึบ ที่ทำความสะอาดกระเป๋า
บางที มันอาจจะมีความฉลาดอยู่
เป็นน้ำยาทำความสะอาดกระเป๋าค่ะ
ว่าคนเรา
รักษากระเป๋าเคลือบหนังกระเป๋า น้ำยาเคลือบหนังกระเป๋า
พอไม่ใช่ปุ๊บมันจะอคติไปเรื่อยๆตั้งแต่แรก
นี่ พี่ไออ้วนแล้วซื้อให้ ดาดา กระเป๋าโค้ช
อย่างครอบครัวก็จะบอกว่าไม่มีทางคบแบบนี้รอดแน่นอน
จริงๆพูดเลยว่า
น่ารัก thank you Matthew ขอบคุณครับ
จนกระทั่งมันมีวันหนึ่งที่เราเล่าให้ฟังถึงขั้นว่าโอเคเรา
มีสายพร้อมสะพายข้าง
ตอน
อุ้ย
ปีแรกเลยปีแรกเลย
น่ารัก
ว่าหรือว่าเรา ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะผมรู้สึกผมไม่ไหวแล้วนะตอนนั้นแล้วก็พอเดินเข้าไปในบ้าน ก็รู้สึกว่าผมพูดได้ไหม ซึ่งเขาไม่พูดซึ่งผม
ใบที่สอง ใบที่สอง สามีแห่งสัตว์ ทาดา กระเป๋าโค้ช thank you พ่อใหญ่อ้วน มีสายสะพายข้าง บันทึกความทรงจำ 2024 ของขวัญปี 2024 จ้า นี่ กล่องนี้เพิ่งมา ขยิบออกชิ
เหมือนเราเจอแบบคนที่ใจเราถึงยังไงก็ต้องยอมเรียกว่าเอาเป็นตัวเอง ตอนนี้แหละเราแบบรู้สึกว่า มือเขาแบบเขาไม่ตามเรา มันทำให้เราอะดัน เรา ที่เราไม่สบายใจ
ทาดาอุ้ยโค้ช
เขาจะมา
โค้ช
เพราะเขาทำให้เรามองย้อนดูว่า
อันนี้เซอร์ไพรส์นะ
ตรงนี้ มันไม่สนใจ
แมทธิวซื้อมาให้ อุ้ย
ให้เรา ขอบคุณคุณมาเกิด อยู่ในความรู้สึก
คนต้องเจอเขาก็
อ๋อ
ว่า
น้องเป็ด
ที่แต่ไม่มีอะไรที่
น้องเป็ดโค้ช
เราไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะได้เห็น
อันเนี่ย มันไม่เคยบอก
อ้าว
เสียเสมอ
อืม
ว่าเขาจะรักฉันเขาต้องเข้าใจฉัน้
น้องเป็ดโค ช
มีแต่ฉัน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 อะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าพอเขาทำให้เราอะแค่เรายอมเข้าไปจับมือ
น่ารัก น้องเป็ด เขาห่อดีแท
แรกแป้ลกประหลาดมากการขอโทษคือ
ห่อดีมากๆเล
มันเป็นการเสียศักดิ์ศรีมาก
ย
อ่า
คนเราคือจะกินศักดิ์ศรีตัวเองเพื่ออะไรคนเรามันรักกันซึ่งถ้าคนอื่นพูดเราก็ไม่เคยที่จะฟัง
อ๋อ
อืม
แต่เขาทำให้เราแบบเรารู้ว่าเราจะขอโทษเขาก็
อ๋อ
it was about that แล้วมันก็คุยกันแล้วเรายอมฟังอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขารู้สึกยังไงมันเป็นทำให้เราโตขึ้นตั้งแต่ใช้ชีวิตมาเรารู้สึกว่าเราเพิ่งจะเป็นผู้ใหญ่ตอนคบเขา
อ๋อ
รู้ภาษารัก five love
พวงกุญแจ
จะรู้ภาษารักของ
พวงกุญแจน้องเป็ด
วาจาอันนี้
โดนัลด์ดัก
คำที่สองคือ act of service ดูแลบริการอันที่สาม
โค้ช กับดิสนีย์
การอยู่ตรงหน้ากับเขาโฟกัส
น่ารัก
ที่เขาฟังเขาให้เกียรติเขา อันที่สี่เนี่ย
น้องเป็ด
จะเป็นเรื่องของ physical
โอ้ย ทุกรายละเอียดห่อหุ้มด้วย wrap อย่างดี Thank you Matthew
คุณว่าเอมี่อย่างง่ายอ่ะเขาต้องยากแหละแล้วแต่ช่วงอายุด้วยนะ
นี่ไง เอาแขวนนี่
ภาษารักของเอมี่คือ
ผมว่าถ้าให้เลือกจริงๆผมก็น่าจะเป็น
แขวนนี่น่ารักไหม
ผมว่าน่าจะ
น่ารักเนาะ
คือการอยู่เพื่อเขา
Thank you ครับ
แบบนั้น
เออ
ของเยอะเลย
ไม่อยู่กับเขา สมมติว่าเขาพูดอะไรอยู่แล้วฟัง
Oh yeah.
ตอนไลฟ์อยู่ที่ยูเขาพูดอยู่อาจจะฟังอ่ะจะฟังเมียเออโอเคคิดว่าชีต้องการอย่างนั้น
ใช่ I คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
แล้วเขา ภาษารักของเขาเขาต้องการ
ถ้าตอนนี้น่าจะ words
Words
ใช่ไหม
เขาพูด
นี่
เขาไม่ค่อย
เขาชอบยูพูด I love เขาชอบ
ซึ่งเมื่อก่อนเขาไม่ชอบเลยเมื่อก่อนพี่จะเป็นคน
Thank you Papa.
about words right love you love you love you เขาเคยบอกว่าบอกรักบ่อยๆแบบนี้มันจะมีความรักเหรอ Oh my god
Bye.